วัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านขณะนี้คุณกำลังชมช่อง Dota 2 Invest อยู่นะครับ และรายการ Dota 2 Invest นะครับเป็นรายการเล่นเกมที่สอดแทรกเรื่องการลงทุนเอาไว้ด้วย และผมหวังว่ารายการนี้จะช่วยให้ทุกคนนะครับสนุกไปกับการเรียนรู้ และเนื้อหาในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องมูลค่าที่แท้จริงที่หลายคนมองข้ามนะครับหากใครรู้เรื่องนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เราได้เปรียบกว่าคนอื่นอย่างแน่นอน ทั้งในเกม Dota 2 แล้วก็ในชีวิตจริงกันเลยนะครับก่อนอื่นผมอยากให้ทุกคนนึกภาพตามผมนะครับ ในเกม Dota 2 เนี่ยสิ่งของอะไรที่มีมูลค่ามากที่สุดในเกม หลายๆ คนคงนึกถึง DY หรือว่า Hex หรือว่าคาถาฟ้านะครับ เนื่องจากว่ามีราคาที่แพงมากแล้วก็ทำให้ฮีโร่ของเราเนี่ยโหดขึ้นเป็นอย่างมากด้วย แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ พวกไอเทมที่มีราคาสูงๆเนี่ย มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะในเกมมากยิ่งขึ้น นั่นก็เป็นความจริงครับ แต่ว่าความจริงอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่เราอาจจะมองข้ามไปนะฮะคือไอเทมที่มีราคาสูงหรือว่าพวกไอเทมเทพๆเนี่ยมันมีจำนวนไม่จำกัดนะครับ หากว่าเรามีโกเพียงพอที่จะสามารถซื้อมันได้ เราจะสามารถซื้อมันได้อย่างไม่จำกัดเลย และนี่คือ point ของเราครับ เราได้รับโกมาจากไหนฮะ สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้รับโกก็คือ creep นั่นเอง และนั่นแหละครับเลยทำให้ฮีโร่ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องแย่งทรัพยากรกันและทรัพยากรนั้นก็คือ creep นั่นเองครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้โกไปซื้อไอเทมเทพๆเพื่อมาเอาชนะทีมตรงข้ามได้นะครับ มันเลยเกิดการแข่งขันแล้วก็เกิดการแย่งกันนะฮะเลยทำให้เกมนี้เนี่ยเกิดความสนุกขึ้นมาเขาก็จะทำทุกวิถีทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการ last creep ให้ได้ หรือว่าการปักวอร์ดเพื่อที่จะคุมพื้นที่ในการฟาร์ม creep ทั้งหมดก็เพื่อชัยชนะนั่นแหละนะฮะ ทีนี้เราลองมองมาในชีวิตจริงกันบ้างนะครับ ว่าสิ่งที่มีมูลค่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยในชีวิตเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ นั่นก็คือทองคำนั่นเองนะครับ และเหตุผลที่ทองคำเนี่ยมันมีมูลค่าก็เพราะว่ามันมีอยู่ในธรรมชาติอย่างจำกัด แล้วก็เป็นสิ่งของที่ผู้คนเนี่ยต้องการที่จะครอบครองนะฮะ เพราะกว่าที่เราจะสกัดออกมาเนี่ยมันต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับ แล้วก็ใช้ทรัพยากรเยอะนะฮะเวลาในการที่เราเนี่ยทำเหมืองขุดทองเนี่ยก็ต้องลงทุนไปค่อนข้างที่จะเยอะเลย และอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยคือคุณสมบัติของทองคำนะฮะสามารถแปรรูปได้ง่าย แล้วก็ไม่เกิดสนิมด้วย สามารถทำเอาไปในอุตสาหกรรมหลาย ๆ อย่างได้นะครับ และรักษาสภาพไว้ได้ระยะเวลายาวนานโดยไม่สูญเสียคุณสมบัติ นอกจากนี้ยังมีการยอมรับอย่างกว้างขวางในสังคมนะเป็นเวลานานมากกว่า 5,000 ปีแล้วนะครับสำหรับทองคำเนี่ยเป็นอะไรที่คนในทุกยุคทุกสมัยนะครับ ต่างก็ให้การยอมรับกับทองคำเป็นอย่างมากและเป็นเวลานานแล้วนะฮะกลไกของสินทรัพย์ที่มีมูลค่านะฮะทำงานโดยหลักการพื้นฐาน คืออุปสงค์และอุปทาน เมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งหายากและมีความต้องการสูง มูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังมีเรื่องของความคงทนและก็ประโยชน์ในการใช้งานด้วยนะฮะ ทองคำเนี่ยมีบทบาทในหลายอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และที่สำคัญนะครับ ทองคำเนี่ยเป็นทุนสำรองทางการเงินของประเทศต่างๆ ทั่วโลกเลย สรุปเลยนะครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยต้องการครอบครองทองคำเพราะมันเป็นแหล่งเก็บรักษามูลค่าที่น่าเชื่อถือที่สุดแล้วนะครับ พร้อมยังสะท้อนถึงสถานะทางสังคม การถือครองทองคำเนี่ยก็เลยเป็นการป้องกันความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อ และวิกฤตเศรษฐกิจทำให้ทองคำเนี่ยเป็นที่ต้องการของสังคมมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน และทั้งหมดทั้งมวลของคลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยตระหนักรู้ถึงมูลค่าที่แท้จริงของทรัพย์สินบางอย่างนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้โฟกัสอย่างถูกจุด และเมื่อเราโฟกัสถูกจุดเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ หากใครฟังแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และติดตามกันต่อในคลิปหน้าของช่อง Dota to Invest กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ